ในยุคที่ราชบัลลังก์เผชิญความสั่นคลอน ผู้ที่กุมอำนาจแท้จริงในราชสำนักไม่ใช่จักรพรรดิหากเป็นเสนาบดีผู้ทะเยอทะยาน เขาวางแผนกำจัดองค์ชายและองค์หญิงทุกพระองค์ เพื่อเปิดทางให้หลานชายของตนขึ้นเป็นรัชทายาทเพียงหนึ่งเดียว แผนการนี้ดำเนินผ่านหมอหลวงคนสนิทของเขา ผู้คอยสลับยาและวางยาพิษอย่างแนบเนียนในแต่ละครั้ง ในอีกฟากหนึ่งของเมือง ชุนหลาน บุตรสาวของหมอหลวงชุน อดีตหมอหลวงผู้มีฝีมือ แต่ถูกขับออกจากวังกำลังใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบท บิดาของเธอถ่ายทอดทั้งศาสตร์การแพทย์ การปรุงยา และสูตรยาลับในวังหลวงให้ลูกสาวอย่างทนุถนอม ชุนหลานจึงคุ้นเคยกับห้องยาหลวง เพราะมักเข้าออกวังเพื่อส่งสมุนไพรแทนบิดาอยู่เสมอ วันหนึ่ง องค์ชายน้อยป่วยหนัก แต่กลับไม่ยอมแตะต้องยาแม้แต่หยดเดียว หมอหลวงและสาววังคนแล้วคนเล่าพยายามเข้าใกล้ แต่ล้วนถูกปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เหตุผลลึกๆคือ พระองค์ยังอาลัยพระมารดาที่ล่วงลับ และไม่เปิดใจให้ใครหน้าไหน หมอหลวงผู้ทรงอำนาจซึ่งเป็นคนของเสนาบดี สังเกตชุนหลาน และพบความคล้ายคลึงระหว่างเธอกับพระมารดาผู้ล่วงลับ เขาเห็นโอกาสทันที หากองค์ชายน้อยยอมให้ชุนหลานป้อนยา แผนการวางยาพิษก็จะดำเนินต่อไปได้ หมอหลวงจึงข่มขู่ให้เธอปลอมตัวเป็นสาววัง เพื่อเข้าไปป้อนยา ชุนหลานจำใจรับ แม้หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อชุนหลานก้าวเข้าไปในตำหนัก องค์ชายน้อยค่อยๆหันมามองเธอ ดวงตาเล็กๆของเขาสั่นไหว ความคุ้นเคยในเขาหน้าทำให้พระองค์ผ่อนคลายลงเป็นครั้งแรก ด้วยเสียงนุ่มอ่อนโยน ชุนหลานขอให้ลองดื่มยาเพียงหนึ่งคำ องค์ชายน้อยลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมดื่มจากมือของเธอ นี่คือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด และทำให้ชุนหลานพัวพันกับชะตาวังหลวงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากรับยาจากหมอหลวงของเสนาบดี ชุนหลานได้กลิ่นและเห็นลักษณะยาในถ้วย เธอรู้ทันทีว่า นั่นคือ ยาพิษสะสม เธอไม่อาจปล่อยให้องค์ชายน้อยถูกทำร้าย แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธภาระที่ถูกยัดเยียดมาได้ ชุนหลานคิดกลยุทธ์เอาตัวรอด และช่วยองค์ชายน้อยไปพร้อมกัน เธอแซงหวาดกลัว ใช้เวลานานกว่าจะกล้าเข้าใกล้ และเมื่อป้อนยา เธอทำทีเผลอ ทำยาหกลงพื้นเล็กน้อยเพื่อลดปริมาณพิษ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้ยังคอยจดบันทึกทุกครั้งที่ให้ยา เพื่อรวบรวมหลักฐานในอนาคต เมื่อความลับแตกและองค์ชายน้อยไม่ทรุดลงตามแผน ความสงสัยเพิ่มขึ้นทันที เสนาบดีจึงสั่งให้ตงหลิง หมอหลวงหนุ่มผู้มากฝีมือ เข้ามาตรวจสอบอาการและตรวจยาทั้งหมด ก่อนที่ตงหลิงจะมาถึง หมอหลวงคนสนิทรีบสลับยาพิษเป็นยาดีชั่วคราว ทำให้ยาถูกต้องตามตำราอย่างไร้ข้อผิดพลาด ผลลัพธ์นี้ทำให้ชุนหลานตกเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง เธอถูกนำไปไต่สวนต่อหน้าจักรพรรดิตงหลิงและเหล่าหมอหลวง แม้ถูกกดดัน ชุนหลานยังยืนหยัด เปิดเผยทุกอย่าง พร้อมยื่นบันทึกการให้ยาที่จดไว้อย่างละเอียด และขอทดสอบยาให้เห็นต่อหน้า ชุนหลานผสมสมุนไพรลับของบิดาลงไปในยาเพียงเล็กน้อย ไม่กี่อึดใจ ยาเกิดปฏิกิริยารุนแรง กลายเป็นหลักฐานว่ามีการสลับยาอย่างแน่นอน จักรพรรดิพอพระทัยในไหวพริบและความกล้าหาญของชุนหลาน จึงมีพระบัญชาให้เธอร่วมทำงานกับตงหลิง เพื่อสืบหาความจริงในวังหลวง ทั้งสองสืบคดีร่วมกัน ใช้ตำรา ความรู้ลับ และสัญชาตญาณหมอ ท่ามกลางแรงกดดัน ความใกล้ชิดค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงาม เมื่อชุนหลานสามารถป้อนยาที่ถูกต้องได้ องค์ชายน้อยฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ราวดอกไม้ที่ได้รับน้ำหลังภัยแล้ง เมื่อหลักฐานครบถ้วน ความยุติธรรมก็ถูกเปิดเผย ตงหลิงและชุนหลานช่วยกันเปิดโปงแผนการชั่วร้ายของเสนาบดี องค์ชายและองค์หญิงทุกพระองค์ปลอดภัย จักรพรรดิแต่งตั้งชุนหลานเป็นหมอหลวงประจำองค์ชายน้อย เป็นเกียรติสูงสุดของหญิงสาวจากชนบท บิดาของชุนหลาน ข่าวแต่งตั้งชุนหลานแพร่ไปถึงชนบท หมอหลวงชุนเดินทางเข้าวัง เขาเคยก้าวออกจากที่นี่พร้อมความอัปยศ แต่วันนี้กลับมาด้วยหัวใจปลดปล่อย จักรพรรดิทอดพระเนตรชายชรา ก่อนตรัสอย่างหนักแน่น หลายปีก่อน ท่านถูกใส่ร้ายจนต้องออกจากวัง วันนี้ข้าขอคืนความยุติธรรมให้ท่าน ในฐานะหมอหลวงผู้มีฝีมือและซื่อสัตย์ที่สุดคนหนึ่ง หมอหลวงชุนคุกเข่า น้ำตาคลอ ชุนหลานมองด้วยหัวใจสั่นไหว บิดาได้รับเกียรติกลับคืนแล้ว ตงหลิงก้าวออกมาคารวะชายชรา ความรู้ที่ท่านถ่ายทอดให้ชุนหลาน ช่วยเราเปิดโปงความจริง ข้าขอคารวะในฝีมือของท่าน ชายชรายิ้มภูมิใจ ลูบศีรษะลูกสาวเบาๆ หลานเอ๋อ เจ้าคือความภูมิใจสูงสุดของพ่อ แม้ชุนหลานได้รับตำแหน่งสูงส่ง เธอก็เลือกออกจากวัง กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายข้างบิดา ตงหลิงไม่อาจรั้ง จึงเลือกเคารพหัวใจของเธอ และเดินทางไปเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ ในชนบทอันสงบงาม ความรักของทั้งคู่ค่อยๆเบ่งบานอย่างแท้จริง ไม่มีอำนาจ ไม่มีแผนการ มีเพียงหัวใจสองดวงที่เลือกกันอย่างบริสุทธิ์